โอ้ปลามคลองก็เต็มแล้วพี่น้อง หมายทุ่งนาครับวันนี้ สวัสดีครับพบกับขวัญสบายสไตล์ชนบทนะครับพี่น้องโอเคครับ ก็ไม่ได้ปักเบ็ดมา เกือบจะ2 สัปดาห์แล้วนะฮะ ฝนตกมาได้ทิศกว่านะครับน้ำในนาก็มีแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีปลามีตัวมี action มีตัวไซโลหรือเปล่าครับไม้ข้างหลังผมนี่แหละครับ ใส่จาก ตรงเนี้ยฮะ ยาวไปถึงคลองใหญ่นะครับกับเบ็ด40หลัง ครับผมพอดีเดินสำรวจก็โอเคมีน้ำอยู่ครับแต่ข้างบนน่ะน้ำมันจะลึกหน่อยติดคลอง คันนาบางทีก็ท่วมเนาะพี่น้อง ก็ต้องหาที่ใส่ครับผม เดินหลายรอบนิดนึง <laughs> โอเคครับผมเนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญสบายสไตล์ชนบทนะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ ไปลุยอ้อลืมแจ้งไปครับตอนนี้เวลาบ่าย 3นะผมใส่ตั้งแต่บ่าย 3นะครับ เดี๋ยวรอบ6 โมงเย็นผมจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็3 ทุ่ม จะดูว่าจะได้ตัวไหมพี่น้องไปลุยเลยครับผมไปของเราครับผม ใส่ไปถึงตรงหนองตรงนู้นนะครับเกือบถึงหนองนะครับจากนี้ไปนะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปโอเคครับผม โอ้ยพี่น้อง ใส่เสร็จเดินกลับมาครับได้เรื่องเลยครับ แต้มแรกเลยครับผม ไหนล่ะ โอ้นี่อุ้ยใสสวยเลยครับนี่ โอ้โหแต้มแรกพี่น้อง ใส่เสร็จ <laughs> เดินกลับเนี่ย จะถึง รถแล้วล่ะครับผม เรียบร้อยครับโอ้เก็บครับผม มัน สวัสดีครับสวัสดียามค่ำคืนพี่น้องเนาะ พามายามเบ็ด ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งเกือบ3 ทุ่มแล้วแหละอ่ะ ไปเดี๋ยวลุยกันเลย ปักเบ็ด หมายใหม่เลยหมายนี่ไม่เคยใส่เลยพี่น้อง นี่ ไอ้ยา ขาวโจโลยังอยู่เหมือนเดิมนี่ <laughs> ไปกันต่อพี่น้องโอ้ย ยังวะ แต่ว่าตอนกลางวันอ่ะผมใส่แล้วนะเดินกลับมาได้แล้วแต้มหนึ่งนะครับ เอาให้พ่อแล้ว พ่ออยากตำน้ำพริกเอาเคยเอาให้พ่อครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ว่าไง อ้าว เหมือนเดิมพี่น้อง ขาวโจโลโอ้ย ดิ้นยังไม่ดิ้นเว้ย เห็นแต่ปลาซิวเว้ย เหยื่อยังอยู่ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ดูกันยาวๆ จะมีตัวไหมครับผม อยู่ไหนเนาะเบ็ดนี่ โอ้ย จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ติดไอ้สะท้อนแสงไว้ก็หาเบ็ดยากเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ เอา หาพ่อวะนี่ เอา เดินยาวมาขนาดนี้ยังไม่เห็นเบ็ดเลยพี่น้อง ห้วย เดี๋ยว มันแมนอยู่บ่ อุ้ยไกลดูดิ โอ้นี่นี่โอ้อยู่นี่พี่น้อง โอ้ยทองขาวโจโลครับผมยัง มี เหยื่อยังสบายดีพี่น้อง เหยื่อผมเหลืออยู่8ตัวพี่น้อง เหยื่อมันหมดแล้ว เฮ้ย แต่ฟังนี่โอ้นี่อยู่นี่ พี่น้อง เดี๋ยวอ๋อหลังนี้ เอานอนแอ่งแมงเลยเดี๋ยว แสดงว่า ขยับนิดนึงพี่น้อง เหยื่อยังดิ้นอยู่ครับผมโอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ไป ผ่านมา4หลังแล้วครับ ยังเหมือนเดิม เงียบกิ๊บ4หลังนะ แต่ว่าแต้มแรกเนี่ย ใส่เสร็จมันได้มาแต้มหนึ่งก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ใส่ละเบ็ดอยู่ใส่ละไปนี่ โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วครับผม ฮะ เอา อยู่เอา ใส่ละโอ้ยหายเงียบนิ่มซิ่งเลยครับหายเงียบเลยเติมเหยื่อกันครับผม ไปลุ้นกันต่อ ยังไม่มีตัวเลยครับผม หายไปทางไหนล่ะ อู้อู้อู้มีดิ้นครับมีดิ้นมีเสียงเนี่ยอู้อู้อู้แมนบ่แมนบ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอีหลีครับพี่น้องนี่นี่นี่หลังนี้ครับ เอามีเสียงเพื่อนนะเพื่อนนะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้มครับ โอ้ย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 อยู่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 โอ้ยหาเบ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอาอย่าหลุดเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยโอ้ยใสสวยใสสวยพี่น้องหนึ่งแต้ม เอา เดี๋ยวมานี่ ข้าวมันโตแล้วพี่น้องค่อยๆทำครับผม เอาเบ็ดอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ้ยถ้าบดินนี่ก็เดินเตลิดนะนี่ มีโอกาสเดินเตลิดนะพี่น้องอีหลีดิ เอาละ มาแล้วครับแต้มแรกของค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นแต้มที่สองโอ้โห ติดตั้งแต่ตอนไหนนี่ เกือบหลุด นี่ เก็บครับผม ครับลุ้นกันต่อครับ ว้ายเนาะ ใครแน่อยู่ครับผม ไม่ค่อยมีแมงครับผม พอดีลืมเอาอู้เอาแล้วอีกแต้มครับโอ้ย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 เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มาแล้วมาแล้วสองแต้มสวยๆพี่น้อง <laughs> ว้าว แจ่ม โอ้ยดำคือดือ ขาว ท้องขาวโจโลโอ้ยตัวดำจืลือ เก็บครับผม โอ้พี่น้องพี่น้องเจอกระปูเจอกระปูนี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผมนี่โอ้มันเตรียมจะกินเขียดแต่ว่าเดี๋ยวขอจับก่อนแล้วกันไม่งั้นเหยื่อผมจะไม่มีใส่ จับก่อนจับก่อนฮึบนี่ตัวใหญ่ด้วยกระปูตัวนี้โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งกัดขาเอ้ยอย่าเพิ่งกัดแขนอย่าเพิ่งกัดมือนี่ เหยื่อยังสบายดีนะครับมันเตรียมจะกินเนี่ยเห็นไหมฮะพี่น้องมันเตรียมจะกิน เรียบร้อยจับได้ละ เก็บครับโอ้โหก้างโตเลยครับนี่เอาไปย่างกินอู้ยสีม่วงอย่างสวยเลยพี่น้อง อู้ยปูตัวนี้สีม่วง อู้ สีสวยมากครับผม อุ้ย ไม่รู้แหละเก็บปูกลับบ้านครับผมโอเคครับ ดูหลังต่อไป ลุ้นกันรอนี่แหละเป็นไม้ที่เราต้องการว่าจะมีตัวไหมครับ ไม้นี้ตรงเนี้ยฮะติดคลองอย่างสวยเลยพี่น้อง โอ้เหยื่ออยู่อุ้ย ไอ้ โอ้ตุยซะแล้วครับผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ลุ้นกันต่อครับผม เหลือประมาณ10 กว่าหลังพี่น้อง ปัดโถ เงียบดีแท้อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังนี้ อุ้ย อยู่ไม่อยู่ครับพี่น้องหลังนี้อยู่ไหม อุ้ย อุ้ยไม่มีดิ้นเลยครับพี่น้อง อยู่ไหม ตัวอะไร งูไหม เดี๋ยว อุ้ยนี่กอข้าวหมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับ จะเป็นงูหรือเป็นปลาครับนี่ หรือว่าหลุดไปแล้ว เดี๋ยว มีตัวอยู่ไหม ไหนฮะ อุ้ย กอข้าวหมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง อยู่ไหมนี่ เดี๋ยวนะ อยู่ไหม เออ เอาลุ้นกัน เอ้ยขอเป็นปลานะ อยู่ไม่อยู่ครับ อู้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 งู กระโดดหนีเลยพี่น้อง กบ กบกินกบ ชิบหายแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม กบกินกบหลุด ไม่เอา โมเมนตัวนี้ นี่มองไหนวะ อ๋อนี่ อุ้ยหลังนี้ก็สะบัดครับพี่น้องนี่ เปิด เติมเหยื่อกันครับผมเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าได้ยินเสียงข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่พี่น้องไปะลุ้นกัน 3-4 หลังสุดท้ายครับ แต่ยินเสียงอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหมเอาหลังนี้อยู่ครับไม่ใช่หลังนี้ หลังต่อไป 3-4 หลังสุดท้าย จะสิ้นสุดกันแล้วจะมีแต้มที่3ที่4ไหมพี่น้องรอลุ้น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  เอาอยุใส่ระเบิด เฮ้ย เอาโมเมนหลังนี้ล่ะ เหมือนเดิมครับ โอ้ยนอนสบายดีจังเลยครับคุณกบ โอ้ยปลาซิวเยอะมากครับ ถ้าใส่ไส้เดือนนี่ไม่น่าจะรอดครับ เปลี่ยนเหยื่อจนเหนื่อยแล้วพี่น้องโอ้เนี่ยหลังนี้เอา อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ หลังนี้ล่ะโอ้ยเสียงปลาบอลเฉยๆพี่น้อง สิ้นสุดครับหลังสุดท้ายจบเกม ไปเดินทางกลับครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมกู้เบ็ดกัน ว่าจะมีตัว action ไหมครับไปลุยกันเลย มันกูหลังแรกก่อนพี่น้อง ว้ายมองมาไกลคือเงียบแท้ เงียบกริบ ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ว่าไง เงียบ กบดิ้นอยู่ครับผม <laughs> ลุ้นกันต่อพี่น้อง 3 หลังแล้ว
ในคงในกรมนะครับที่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง หลังนี้ก็ ไม่กิน โอ้ยเหยื่อตุยซะแล้ว เช้าๆครับผม อุ้ยพี่น้องหลังตรงข้ามอยู่ไม่อยู่ครับ อุ้ยหมุนปุ้ยเลย อยู่ไหม โอ้ยหลุดครับผม โอ้ยเสียดาย กบอยู่ข้างบนครับผมนี่ อู้ อู้อยู่ไม่อยู่ครับผมหลังนี้ อู้อยู่เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับผมนี่ โอเคเก็บครับผม มา แต้มแรกยังนานมา โอเคใสสวยครับปลากำลังโตพี่น้อง สวยเลย อุ้ยกินลึกอีกต่างหากเอาไงเนี่ย โอ้ จดนี่นานหน่อยพี่น้อง <coughs> เอาวิธีเอาเบ็ดออกครับผม เอาละ ไปลงไป เรียบร้อยครับ ป่าดู อู้หลังนั้นก็เบ็ดโกงพี่น้อง ปลาอยู่ไหมครับเนี่ย ลุ้นกัน อยู่ไหม อยู่ไหมนี่ เฮ้ยอย่าหลุดเด้อ อุ้ย หลุดแล้ว อุ้ยหลุดแล้วครับพี่น้อง อู้ ไป ลุ้นฝั่งนี้ เนี่ยหวัง ลุ้นแห่งความหวัง <laughs> เอามันสิแต้มเนี่ยเนาะเงียบเนี่ย โอ้ย พวกกินได้เว้ย เฮ้ยเมื่อย โอ้ยพี่น้อง <laughs> น้ำมันขึ้น ตอนแรกน้ำมันบ่มี น้ำมันบ่ขึ้นหลายปานนี้ครับ นี่น้ำมันขึ้น โอ้ยว่ะ พอแต่ว่า หมู่บ้านไส้นี่เดินกลับ ได้แต้มหนึ่ง กลางคืนมายามได้สองแต้ม <laughs> เช้าได้แต้มเดียวพี่น้อง โอ้ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับผมยังไงคลิปนี้ก็ลงด้วยแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับ พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมเช้านี้ก็เดี๋ยวเดินเก็บเบ็ดกลับดีกว่าครับผมนะส่วนเหยื่อที่มัน รอดผมก็ปล่อยหมดเลยครับ ผมไม่อยากเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวค่อยหาใหม่ครับ คือว่าเหยื่อไหนรอดผมก็จะปล่อยตลอดครับ ไม่ได้เก็บไว้เลยนะฮะเราก็หาใหม่ให้มันหากินใหม่ เพราะว่า ปรับเปลี่ยนกันนะครับ ถือว่าเขามาเป็นอาหารให้ปลาแล้วเราได้ตัวใหญ่ๆตัวโต พอถ้าเกิดไอ้ตัวไหนมันรอดปุ๊บเราก็ปล่อยคืนนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไว้จับมา เพื่อขังไว้ ใส่ต่อไป เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เช้านี้ก็อากาศก็สดชื่นดีอยู่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้ำก็คลองก็เยอะแยะเลยครับสงสัยมันไหลเข้านาแล้วมันน้ำเลยทำให้น้ำมันขึ้นนะพี่น้องเนาะ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับขวัญสบายสไตล์ชนบทนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ มาครับ เนี่ยน้ำยังคือเลยพี่น้อง น้ำมันขึ้นครับ